อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ยิ้มยิ้ม
ไม่อ่ะ อุ้ย อุ้ยตาย อุ้ย
ไว้ เรียก
อุ้ย
ใช่ตัว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ยิ้มยิ้ม
ไปไหม
ยิ้มเลย
ไม่อ่ะ อุ้ย อุ้ยตาย อุ้ย
ทหารมานะ
ยิง
อุ้ยพี่โรด
ยิงไล่
ถอยเข้าไปเดี๋ยวทหารมันก็ไป
อย่ายิงไล่ลงไป
เอาแล้วทำไมเขาเป็นแบบนั้นน่ะ เอาแล้วทำไมโวยวายอย่างนั้นน่ะ
ของเขา ยิงไล่ลงไป
ที่คนส่วนเราไปนะ รถอ่ะ เออ ไม่ใช่
เห็นไหมมั้งมันเห็นช้างหรอก มันจะเอาไปก่อน
ขับรถเข้าแน่
เขาโวยวายอะไรเขาวะ
ทหารนั่นดีกว่า
ยิงก็ไม่ไป
ที่ยุงนอกก็ยุงไหน
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้เครื่องอ่ะ
ไปไม่ได้หรอก ไปได้รีบนะ
ไปได้ก็หลีกตูดไป ไปลงไปถ่ายคลิป ไปแล้ว คันนี้ไปอยู่มาดูเมื่อกี้
ทีนี้มาโหแล้ว นี่
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ